ถึงวันเลิกราระเบิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายโอนในความเป็นเรา ยกให้เขาไปทีละ
กราบสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม YURI Revenge นะครับวันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวนะครับในแมตช์ Legal เหมือนเดิมนะครับเป็นเกมทำสามพอดีผมเสร็จจากธุระครับวันนี้ธุระเยอะมากแทบจะไม่ได้นอนเลยก็เดี๋ยวมาลองเล่นสักตราหนึ่ง ก็ไม่พี่พีทกับพี่ตรงอาจจะไม่ว่างอยู่ครับเดี๋ยวผมขอเล่นกับรถคนเดียวก่อนแล้วกัน โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ เกมแรกของวันเกมแรกครับวันนี้ได้อิรักนะครับไม่รู้โอเคเราไปสู้กับอีก3คน แต่ทีมเราโอ้ยเฮียลิงสตาร์ทอิสัตว์เอ้ยมาดึงเพื่อนอุตส่าห์ได้ทีม เฮ้ยมาวะมาวะ อ้าวมาไหมมาไหมโอเคมา เอาครับสร้าง
New construction options.
ฐานแม่โรงไฟฟ้า
Building. New construction options.
มันจะกระตุกกระตุกนิดๆนะครับ
Construction complete. Building. Unit ready.
เนี่ยกระตุกอีกแล้วกูว่าแล้ว
Building. Construction complete. Building. Construction complete. Building. Low power. Insufficient funds. New construction options.
เดี๋ยวเราเปิดฐานให้เพื่อนด้วยครับเผื่อเพื่อนไม่ได้เปิด เอามาไป2ตัวเผื่อตัวหนึ่งโดนยิงนะครับเราจะได้แบบ ให้มันแบบอีกตัวหนึ่งให้รอดไปอุ้ยกูว่าแล้วไง
Construction complete. New construction options. Building. Unit ready. Construction complete. Building.
เราสร้างกำแพงไว้ก่อนนะครับตอนนี้
Construction complete.
เอาโลงนี้มา 2บอ
Building. New construction options.
ยิงยิงยิง
Ore miner under attack. Building. On hold. Building.
War miner here. Da, we will need that.
ทำไมกระตุกจังวะ
Construction complete. Unit ready. Building.
Pride of the working class. Ready, comrade.
Construction complete.
Target sighted.
New construction options.
War miner here. Equal share for everyone.
Building.
โอ้
Unit ready.
ผมว่าผมช้าแล้วล่ะ มัวแต่เล่นกับไอ้พวกนี้
Building. Unit ready.
Ready, comrade. Waiting orders.
Construction complete.
Moving.
Unit ready. Unit ready. Construction complete. New construction options. Unit lost. Building. Construction complete. Unit ready.
Construction complete. Unit ready.
Ready. Waiting
Unit ready.
Moving.
Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready. Cannot deploy here. Building.
โอ้มันเริ่มได้คีย์ล็อกตั้งแต่นี้เลยเหรอวะ
Unit ready.
บอกเลยครับตอนนี้น่าจะชนะ
Building. Unit ready. Construction complete. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Spy plane ready. Unit ready.
อ๋อสีม่วงไปไหนอ่ะ
Promoted. Unit lost. Unit ready.
ไอสัตว์สีม่วงหาย
Unit ready. Unit ready. Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Player defeated. Unit ready. Building. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
Vehicle report. Changing position.
Building. Unit
เมื่อกี้มันยังน้อยไปนะครับ
Building. Unit lost. Unit ready.
Bringing down the hammer. Be patient.
Unit ready.
Soviet power supreme. They will run.
Unit ready. Unit ready.
I cast a deadly shadow.
Unit lost. Unit ready.
It will soon be a wasteland.
Unit ready. Unit ready. You are victorious. Player defeated.
เกมแรกเราชนะไปแล้วครับ สบายสบาย4นาทีนะครับ โอเค <laughs> ไอ ST อ่ะถ้าผมได้ทีมเนี่ยมันสู้ผมไม่ได้หรอก แต่บังเอิญว่ามันเคยเล่นกับผมแล้วมันชนะไง เออ มาที่เกมที่2ครับผมได้ ทีมอะไรวะ ลิเบียลิเบียรถขนนมลิเบียนะครับ เดี๋ยวเราใช้แผนเดิมก่อนนะครับแล้วก็ ต้องดูเดี๋ยวผมขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นผมก็จะไม่บุกไวนะครับแต่ถ้าดูการสร้างฐานแล้วก็ ถ้าเขาเป็นผมจะเริ่มบุกไวเลยครับ เพราะว่าจะตัดไฟในต้นลมก่อนไม่งั้นมันจะลำบาก
Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete.
เอาละมาเอ้ย
Low power.
มึงมาวิ่งตัดหน้าแรกนี้ไม่ได้นะเพื่อน
New construction options.
โอ้โห
Insufficient funds.
อ่ะ เดี๋ยวเราวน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 ให้เพื่อนด้วย เราใจดีครับ ส่วนมากอะคนที่ถ้ามองแบบมีแววหน่อยก็คนที่เอามีหมามาเปิดนะครับนั่นแหละคือคนที่เราควรจะกลัวมากที่สุด
Options. Building. On hold. Unit ready. Unit lost. Construction complete. Building. On hold.
เป็นเปล่าวะ
Construction complete. Building.
ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ
Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete.
เดี๋ยวเราต้องตั้งไกลตั้งลงไอ้ลงซ่อมไว้กับลงรถฐานแม่หน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามันเมาฐานแม่เราอะอย่างน้อยมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการวิ่ง ไปเอาฐานแม่เราเอ้ยไปวิ่งไปการฐานนั้นนะครับ มึงเอาเพิ่งเอามาเหรอเพื่อน
Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
ผมได้4แล้ว
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
น่าจะเป็นอยู่นะ
Building. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete.
เดี๋ยวเรา
Unit ready. Unit lost.
โอ้ เป็นครับเป็น
Unit lost.
Waiting orders.
Unit lost.
มา
Building.
กูอยากได้อย่างนี้แหละมาเลย
Building. Unit ready. Spy plane ready. Unit ready. Unit
สีฟ้าเป็นครับ
Unit ready. Building. Training. Unit ready. Building.
สีฟ้าเป็นโอเคได้
Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
โอ้โหเงินหมดแล้วว่ะ
Unit ready. Building. Construction complete. Building. Unit ready. Building. Construction complete.
เราต้องโฟงเงินให้ได้เยอะๆนะครับตรงนี้
Ready. Building. Construction complete. Unit ready. Unit
โอเคครับโอ้เพื่อนเราแม่งโคตรโหดอะไอสัตว์
Unit ready. Unit ready.
It will soon be a wasteland.
OST นี่ไม่ธรรมดาวะ
Construction
เดี๋ยว
Building. Cannot deploy here.
เราเอาบ้างครับ เราคิดล็อกบ้าง ในเมื่อฐานแม่เราไปหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่ในเมื่อไอฐานแรกเรา
New rally point established.
เดี๋ยวเราเอาสีม่วงครับเราชอบนี่แหละไอ้คนเก่งๆนี่แหละ
Unit ready. Primary building selected. Building. Construction complete. Training. Unit ready. Insufficient funds.
โอ้เงินหมดได้ไงวะ
Construction complete. Unit ready.
Building the Soviet Empire.
Cannot deploy here.
Yes, comrade.
Unit ready. Training. Unit ready. Unit ready.
It is day of judgment. Be patient.
Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
เดี๋ยวสั่งรถอันนี้มาอีกครับ
Construction complete. Helium mix optimal. Maneuver props Unit ready. Training. Building. Unit ready. Unit ready.
อ้าวทีมเราเข้าแล้วไอสัตว์ว่าเข้าไปยังไงวะ
It will soon be a wasteland.
Unit ready. Unit
ยิงไปครับยิงไปแล้วก็มึงแข็งนักใช่ไหม
Unit ready.
โอ้เพื่อนเราหมดเลยนะเนี่ย
Soon be a wasteland.
Unit lost.
มึงแข็งแล้วใช่ไหมเพื่อน
Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Ore miner under attack.
นี่มึงมีป้อมเหรอ กูยิง
Unit promoted.
มึงยิง
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Ore miner under attack. Building.
เดี๋ยวอย่าปล่อยเงินว่างครับ
Unit lost. Unit ready.
นี่ยิงตัวนี้มันก่อนมันเอาเงินมันทำให้เงินมันเฟ้อนะครับ เก่งแล้วใช่ไหม
Unit lost.
ส่วนมากผมเอาคิลอปมาลอยให้มันแบบว่าให้มันกลัวเฉยนะครับความจริงผมไม่ได้มาบุกนะ มึงหนักหน่วงแต่เพื่อนเราอ่ะมันบุกได้นะครับแต่มันยังไม่หนักหน่วงเท่าเรานะครับ กูก็ชมตัวเองอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไหมครับ <laughs> มันต้องเข้าให้เป็นด้วยครับไม่ใช่เข้าไปแบบนี้
Unit ready.
ดีได้อยู่
Unit ready. Unit lost.
เห็นปะมันก็เล่นเหมือนเราอะไรพวกเนี้ย
Unit ready. Unit lost. Player defeated. Unit promoted. Unit lost.
โอเคเกมที่2ก็น่าจะสบายครับ
Unit lost.
แล้วยิงกูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
Unit ready.
They will run in fear. Excellent.
Player defeated. Building.
Be patient.
โหยังเงินหมดเลยอะ
Unit ready.
Soviet power supreme. They will run in fear.
Unit ready. Training. Unit ready.
โอเคครับ เกมที่2ก็ชนะไป โอเคก็ง่ายนะครับ เมื่อถ้ามี ST มันก็สบายครับเล่นไม่มันก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นี่ครับมาเกมที่3โอ้โหทีมผมแม่ง โซเวียต3ทีมเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ตายตายตายแม่งเจอสหรัฐด้วย ไหวปะวะ โอเคโอเคเดี๋ยวลองดูครับแผนเดิมถ้ามันเป็นก็
Soviet
เอาเพื่อนมันออกก่อนแล้วค่อยไป
New construction options.
เล่น
Building.
ฐานไอ้
New construction options.
ทัพใหญ่ทัพหลวงกับมันก็ได้ห
Construction complete.
ลังเกมครับ เราไม่รีบ
Training. Unit ready. Cannot deploy here.
เกม3 ครับ
Construction complete.
เกมสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
Low power.
สุดท้ายของผมหรือเปล่า
Building. New construction options. Insufficient funds.
เดี๋ยวอันนี้เพื่อนหน่อยโอ้
Making Russia strong.
Construction complete. New construction options. Building.
มาไม่ธรรมดา
Unit lost. Construction complete.
เป็นอยู่
Building. Construction complete. Cannot deploy here. Building.
Waiting order. Changing position. Vehicle reporting. Changing position.
Construction complete. Unit ready.
เจอคนเป็นอยู่ ครับ
Waiting order.
Building.
Moving.
New construction options. Construction complete. Building.
Waiting order.
Construction complete.
Location confirmed.
Cannot deploy here. Unit lost.
เฮ้ย
Construction complete. On hold. Cancel.
Armored personnel carrier ready.
Ore miner under attack.
Making track.
Building. Ore miner under attack. Unit lost.
Vehicle report.
New construction options. Our base is under attack.
What is the mission? I'll carry out the operation.
Construction complete.
Firing salvo.
Ore miner under attack. Unit ready. Building. Construction complete.
ได้
Unit ready.
มึงเล่นกูก่อนนะเพื่อน
Unit ready. Building.
Vehicle reporting. Moving.
มึงเล่นกูก่อนนะ
Building.
มึงเล่นกูก่อนนะ
Unit ready.
Ready, comrade.
Construction complete.
Moving.
Cannot deploy here. Unit ready. Spy plane ready. Building.
Ready for transport. I'll carry out the operation.
Unit ready.
อ่ะวิ่งเรายิงครับมันใช้เงินคนเจ็ตไปเยอะแล้วมัน
Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
ไม่มีลงซ่อมด้วยมึง
Unit lost.
เอาดิ
Unit promoted. Unit lost.
Location confirmed. Moving. Changing position.
Unit lost.
Unit lost. Building.
เอาละครับเพื่อนเปิดทางให้ละ มาเลยมาเลย
Unit promoted.
มา กูชอบมากเลยเกมเนี้ย อ้าวฐานไม่หายเอาทำไมมันหายวะ มึงช่วยเพื่อนดีนักใช่ไหมเพื่อน มึงช่วยเพื่อนดีว่าเดี๋ยวกูจะให้ ตับเป็นตับเลยนะมึงนะ ทีมเราค่อนข้างเป็นทั้งหมดครับ
Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here. Building. New construction options. Training.
Kirov reporting. Kirov reporting. Kirov reporting.
Building. Unit ready.
I cast a deadly shadow. Excellent.
Unit ready.
มึงเป็นนักใช่ไหม
What is the mission?
Unit ready.
ทำไมเงินกูเริ่มหมดแล้ววะ แสดงว่ารถแร่สร้างไม่ทันนะเนี่ย
Building. Construction
รถแร่ยังน้อยอยู่
Unit ready. Building.
อันนี้ไม่ใช่รถแร่นะวะ
Unit ready. Unit lost. Insufficient funds. Unit ready. Unit lost. Cancel. Building. Unit ready. Unit lost. Unit ready. Unit lost.
โอ้ มันทนได้ไงวะเนี่ย
Unit ready. Building.
ได้
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Building. Construction complete. Training.
เพื่อนเราถึงฐานแล้วครับ เพื่อนบอกเล่นง่ายแล้ว
Unit ready. Unit lost. Building. Construction complete. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
Do you have what is the mission?
Training. Unit ready.
เฮ้ยทีมกูไอสัตว์ตกใจหมด
Construction complete. Unit ready. Unit ready.
มาครับเพื่อนเราโดนครับเดี๋ยวเราต้อง
Unit ready. Building. Unit lost. Construction complete. Building. Unit ready. Construction complete. Unit lost. Building. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building. Construction complete.
เดี๋ยวเรา สร้างโรงแรมให้มันไกลขึ้นกว่านี้ก่อน
Unit lost.
โอ้โหเหี้ยเพื่อนเราไปหมดแล้วว่ะ
Unit ready. Player defeated. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Unit ready.
นะครับครับยิง ครับ
Unit lost. Unit ready.
เพื่อนเราก็ไม่ตายครับ โอ้ยสัตว์เพื่อนเรามันโหดจังวะ
Unit lost. Unit ready.
โอ้
Unit ready. Building. Construction complete. Unit lost. Unit ready.
ว้าว
Player defeated.
โอ้โหเพื่อนเราไปหมดแล้ว
Building. Unit ready. Construction complete.
ก็เราทำลายฐานแม่ให้เพื่อนนะครับมันก็เลยเล่นง่ายขึ้นนะครับ
Unit ready.
แต่ว่าผมไม่ได้เอาฐานด้านบนออกมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
Unit ready. Player defeated. You are victorious.
<laughs> 7 นาทีครับโอ้ยอมรับครับ SC เก่งรอบนี้ผมตามไม่ทันพอดีผมโดน วนก่อนนะครับ โอเค แสดงว่าพวกนี้มันเริ่มรู้แล้วครับ มันก็เลยไม่ออกแสดงว่ามันเก่งอยู่พวกนี้ เก่งอยู่เก่งอยู่ โอเคครับก็เกม4ลงไปไม่เป็นไรครับเล่นแค่นี้พอละ ก็อย่าลืมนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมต้องเดินทางอีกไกลครับกว่าจะได้ คนติดตาม 1,000 คนแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงในการดูนะครับ ก็วันนี้ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวผมไปทำงานต่อละบ๊ายบาย